หนึ่ง ปาราชิกัน ปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่ง ว่าด้วยการเสพเมถุนธรรม สุทินภานวาน ยี่สิบสี่ สมัยนั้นที่หมู่บ้านกลันทคามไม่ห่างจากกรุงเวสาลี มีบุตรชายเศรษฐีชาวกลันทคามชื่อสุทิน วันหนึ่ง เขามีธุระบางอย่างจึงเดินทางไปในกรุงเวสาลีกับเพื่อนๆ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคกำลังประทับนั่งแสดงธรรมห้อมล้อมด้วยบริษัทจำนวนมาก เขาได้เห็นแล้วมีความคิดว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงจะได้ฟังธรรมบ้าง จึงเข้าไปยังบริษัทแล้วนั่งณที่สมควร ได้มีความคิดดังนี้ว่า ทำตามที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงนั้นเราเข้าใจว่าการที่ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างยิ่งเหมือนสังที่ขัดแล้วไม่ใช่กระทำได้ง่าย อย่ากระนั้นเลยเราควรจะปลงผมโกนหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกต่อจากนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัดชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว บริษัทก็ลุกขึ้นถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วจากไป ยี่สิบห้า หลังจากบริษัทจากไปไม่นาน สุทินกลันทบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร สุทินกลันทบุตรผู้นั่งณที่สมควรแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้า ทำตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้น ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจว่าการที่ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างยิ่งเหมือนสังที่ขัดแล้วไม่ใช่กระทำได้ง่ายข้าพระพุทธเจ้าปรารถนาจะปลงผมโกนหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนมาบวชเป็นอนาคาริก ขอพระผู้มีพระภาค ทรงพระกรุณาให้ข้าพระพุทธเจ้าบวชด้วยเถิดสุทินมารดาบิดาอนุญาตให้เธอออกจากเรือนบวชเป็นอนาคาริกแล้วหรือยังไม่ได้อนุญาตพระพุทธเจ้าข้าสุทินพระตถาคตทั้งหลายย่อมไม่บวชให้กุลบุตรที่มารดาบิดายังไม่อนุญาตข้าพระพุทธเจ้า จักหาวิธีให้มารดาบิดาอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าออกจากเรือนมาบวชเป็นอนาคาริกพระพุทธเจ้าข้าขออนุญาตออกบวชยี่สิบหกต่อมาสุทินกลันทบุตรทำธุระในกรุงเวสาลีเสร็จแล้ว กลับไปหามารดาบิดาที่กลันทคามครั้นถึงแล้วจึงกล่าวกับมารดาบิดาดังนี้ว่าคุณพ่อคุณแม่ ทำตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้น ลูกเข้าใจว่าการที่ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างยิ่งเหมือนสังที่ขัดแล้ว นี้ไม่ใช่ทำได้ง่าย ลูกปรารถนาจะปลงผมโกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกคุณพ่อคุณแม่โปรดอนุญาตให้ลูกออกไปบวชเป็นอนาคาริกเถิดเมื่อสุทินกลันทบุตรกล่าวอย่างนี้มารดาบิดาตอบว่าลูกสุทินเจ้าเป็นลูกคนเดียวเป็นที่รักที่ชอบใจของพ่อแม่ เจริญเติบโตมาด้วยความสุขสบายได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีความทุกข์ยากสักนิดหนึ่งลูกก็ยังไม่รู้จักถึงลูกจะตายไปพ่อแม่ก็ไม่ปรารถนาจะจากแล้วเหตุไฉนพ่อแม่จะยอมให้ลูกผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกเล่าสุทินกลันทบุตรได้กล่าวกับมารดาบิดาดังนี้เป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามแม้ครั้งที่สามมารดาบิดาก็ตอบว่าลูกสุทินเจ้าเป็นลูกคนเดียวเหตุไฉนพ่อแม่จะยอมให้ลูกผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกเล่ายี่สิบเจ็ด ลำดับนั้น สุทินกลันทบุตรวิตกว่า มารดาบิดาไม่อนุญาตให้เราบวชแน่จึงนอนบนพื้นที่ไม่มีเครื่องปูลาดหน้าที่นั้นเองตัดสินใจว่า เราจะตายหรือจะได้บวชก็ที่ตรงนี้แหละและแล้วเขาก็อดอาหารไปเรื่อยๆตั้งแต่หนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อ ห้ามื้อ หกมื้อจนถึงเจ็ดมื้อมารดาบิดาไม่อนุญาต ยี่สิบแปดถึงกระนั้นมารดาบิดาของเขา ก็คงยืนยันว่าลูกสุทินเจ้าเป็นลูกคนเดียวเป็นที่รักที่ชอบใจของพ่อแม่ เจริญเติบโตมาด้วยความสุขสบายได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีความทุกข์ยากสักนิดหนึ่งลูกก็ยังไม่รู้จักถึงลูกจะตายไปพ่อแม่ก็ไม่ปรารถนาจะจากแล้วเหตุไฉนพ่อแม่จะยอมให้ลูกผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกได้เล่าลุกขึ้นเถิดลูกสุทินจงกิน จงดื่มจงรื่นเริง จงพอใจกินดื่มรื่นเริงใช้สอยโภคทรัพย์ทำบุญเถิดถึงอย่างไรพ่อแม่ก็ไม่อนุญาตให้ลูกบวชแน่มารดาบิดากล่าวอย่างนี้ สุทินกลันทบุตรได้นิ่งเฉยเสีย มารดาบิดาได้ยืนยันกระสุทินกลันทบุตรแม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สามว่า ลูกสุทินเจ้าเป็นลูกคนเดียวเป็นที่รักที่ชอบใจของพ่อแม่ลูกสุทินจงกินจงดื่มจงรื่นเริงจงพอใจกินดื่มรื่นเริงใช้สอยโภคทรัพย์ทำบุญเถิดถึงอย่างไรพ่อแม่ก็ไม่อนุญาตให้ลูกบวชแน่สุทินกลันทบุตรได้นิ่งเป็นครั้งที่สาม พวกเพื่อนช่วยเจรจา ต่อมา พวกเพื่อนของสุทินกลันทบุตร พากันเข้าไปหาถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้ปลอบใจว่า สุทินเพื่อนรัก เพื่อนเป็นลูกคนเดียวเป็นที่รักที่ชอบใจของพ่อแม่ เจริญเติบโตมาด้วยความสุขสบาย ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี ความทุกข์ยากสักนิดหนึ่ง เพื่อนก็ยังไม่รู้จัก ถึงเพื่อนจะตายไป พ่อแม่ก็ไม่ปรารถนาจะจาก แล้วเหตุไฉน แล้วเหตุไฉน พ่อแม่จะยอมให้เพื่อนผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกจากเรือนไปบวชเป็นอนาคาริกได้เล่า ลุกขึ้นเถิดเพื่อนรัก เพื่อนจงกิน จงดื่ม จงรื่นเริง พอใจกิน ดื่ม รื่นเริง ใช้สอยโภคทรัพย์ทำบุญเถิด ถึงจะอย่างไร พ่อแม่ก็ไม่อนุญาตให้เพื่อนบวชแน่ เมื่อพวกเพื่อนกล่าวอย่างนี้ สุทินกลันทบุตรก็ได้แต่นิ่งเฉย พวกเพื่อนได้ปลอบใจสุทินกลันทบุตรเป็นครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สามว่า สุทินเพื่อนรัก เพื่อนเป็นลูกคนเดียว เป็นที่รักที่ชอบใจของพ่อแม่ พ่อแม่ก็ไม่อนุญาตให้เพื่อนบวชแน่ สุทินกลันทบุตรก็ได้นิ่งเฉยเป็นครั้งที่สาม ยี่สิบเก้า ต่อมา พวกสหายพากันเข้าไปหามารดาบิดาของสุทินกลันทบุตรถึงที่อยู่ กล่าวว่า คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ สุทินนอนบนพื้นที่ไม่มีเครื่องปูลาดตัดสินใจว่าเราจะตาย หรือจะได้บวชก็ที่ตรงนี้แหละ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมให้เขาบวช เขาจะตายหน้าที่ตรงนั้นแน่ แต่ถ้ายอมให้เขาออกบวช คุณพ่อคุณแม่ก็ยังจะได้พบเห็นเขาแม้บวชแล้ว ถ้าไม่ยินดีจะบวชอยู่ต่อไป เขาก็จะมีทางไปที่ไหนอื่นเล่า จะต้องกลับมาที่นี้แหละ อนุญาตให้เขาบวชเถิดขอรับ มารดาบิดาของสุทินจึงกล่าวว่า ลูกทั้งหลาย พ่อและแม่อนุญาตให้เขาบวชได้ สุทินกลันทบุตรออกบวช ต่อมาพวกเพื่อนพากันเข้าไปหาเขาถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับสุทินกลันทบุตรดังนี้ว่า ลุกขึ้นเถิดสุทินเพื่อนรัก มารดาบิดาอนุญาตให้เพื่อนบวชแล้ว สามสิบ ทันใดนั้น พอสุทินกลันทบุตรได้ทราบว่า มารดาบิดาอนุญาตให้บวชก็ร่าเริงดีใจ ลุกขึ้นมาใช้ฝ่ามือเช็ดตัว บำรุงกำลังกายอยู่สองสามวัน แล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งลงณที่สมควร สุทินกลันทบุตรผู้นั่งณที่สมควรแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า มารดาบิดาอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าออกจากเรือนมาบวชเป็นอนาคาริกแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดบวชให้ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าสุทินกลันทบุตรได้รับการบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระพุทธเจ้า เมื่อบวชได้ไม่นาน ท่านพระสุทินได้ถือธุดงควัตรดังนี้คือ อยู่ป่าเป็นวัดหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดหนึ่ง ใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัดหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับเรือนเป็นวัดหนึ่ง พักอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้านชาววัชชีตำบลหนึ่งพระสุทินกลันทบุตรไปเยี่ยมบ้าน สมัยนั้นแคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพงประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อนยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ ท่านพระสุทินได้มีความคิดดังนี้ว่า บัดนี้แคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้นใช้สลากปันส่วนซื้ออาหารล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ แต่ในกรุงเวสาลีเรามีญาติอยู่จำนวนมากซึ่งล้วนแต่เป็นครอบครัวมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีเงินมีทองมาก มีเครื่องประดับมาก มีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก อย่ากระนั้นเลย เราควรจะไปอาศัยพวกญาติอยู่ถึงพวกญาติก็จะอาศัยเราทำบุญถวายทาน ภิกษุทั้งหลายจะมีลาภและเรา ก็ไม่เดือดร้อนเรื่องบิณฑบาต ครั้งนั้น ท่านพระสุทินจึงเก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวรแล้วจาริกไปทางกรุงเวสาลี เที่ยวจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงเวสาลี ทราบว่า ท่านพระสุทินพักอยู่ณกูตาคาระศาลาป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลีนั้นบรรดาญาติของท่านพอทราบข่าวว่า พระสุทินกลันทบุตรกลับมากรุงเวสาลีจึงนำอาหารหกสิบสำรับไปถวาย ท่านสละอาหารทั้งหมด ถวายภิกษุทั้งหลายแล้ว ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านกลันทคามในตอนเช้า เที่ยวบิณฑบาตไปในหมู่บ้านกลันทคามตามลำดับเรือนเดินตรงไปทางบ้านโยมบิดา สามสิบเอ็ด พอดีขณะนั้น ทาสหญิงของญาติกำลังจะทิ้งขนมกุมมาศค้างคืน ท่านบอกทาสหญิงว่า ถ้าจะทิ้งสิ่งนั้นก็จงใส่บาตรของอาตมาเถิด ขณะที่ทาสหญิงกำลังเกลี่ยขนมกุมมาศค้างคืนลงบาตรนางจำเค้ามือเท้า และน้ำเสียงของพระสุทินได้ จึงรีบเข้าไปหามารดา ของท่านแล้วกล่าวว่า คุณนายเจ้าขา โปรดทราบเถิดว่าพระสุทินบุตรคุณนายกลับมาแล้วเจ้าค่ะมารดาของพระสุทินกล่าวว่าถ้าเธอพูดจริง เราจะปลดปล่อยเธอให้เป็นไทย สามสิบสอง ขณะที่ท่านพระสุทิน กำลังนั่งพิงฝาเรือนแห่งหนึ่ง ฉันขนมกุมาตค้างคืนอยู่ พอดี โยมบิดาของท่านเดินกลับจากทำงาน ได้เห็นท่านกำลังนั่งฉันขนมกุมาตค้างคืนอยู่ ครั้นเห็นแล้วจึงตรงเข้าไปหาถึงที่ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับท่านพระสุทินดังนี้ว่า อะไรกันลูกสุทิน ลูกฉันขนมกุมาตค้างคืนหรือ ลูกควรไปบ้านของลูกไม่ใช่หรือท่านพระสุทินตอบว่า อาตมาไปที่บ้านของโยมมาแล้วขนมกุมาตค้างคืนนี้ก็ได้มาจากที่บ้านนั้น ทันใดนั้นบิดาจับแขนท่านพระสุทินกล่าวว่ามาเถิดลูกสุทินไปบ้านด้วยกันท่านพระสุทินจึงเดินตรงไปบ้านของโยมบิดา ครั้นถึงแล้วได้นั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย บิดาของท่านพระสุทินกล่าวว่า นิมนต์ท่านฉันเถิดไม่ละโยม วันนี้อาตมาฉันอิ่มแล้ว ขอนิมนต์รับฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้เถิดท่านพระสุทินรับนิมนต์โดยดุษณีภาพแล้วก็ลุกจากอาสนะหลีกไป